พี่น้องมื้อนี้บ้านๆยาวไปยาวไปคลิปนี้คลิป อันนี้เนาะค่ะ เฮ็ดเออพวกเจ้า ครัวข่อย เว้าแต่เรื่องครัวนี่แหละ กินแบบเท่าที่มี น้ำยาขนมเส้น น้ำยาขนมเส้นเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ก่อนเขาสิเฮ็ดครัวแหละ อื้อจงไว้ถ้ากิน อ่ะ เฮ้ยอืมกินขี้กริง โอเค เอ้เฮ้
Mamma, kan jag ta
อืม ผักเกษตรแก่ เม็ดผักเกษตรบ้านข่อยเอิ้นผักเกษตรแก่ พี่น้องเอิ้นจั่งซี้ เอิ้นมาแต่น้อย สะระแหน่ มีแต่ฝุ่นคันนำตนนำโตคันนำหน้า โอ้ สิได้ซื้อโซฟาใหม่ซะบ่เอ็มเดียด ที่รัก Köpta ny soffa för full.
Va?
Mycket dust.
Can clean it.
อืม
Hej pappa! Jag slog på mig.
น้องอีหยังพี่น้องน้อง
No, no.
น้องเปิ้ลหรือน้องอะไร ดังๆอะแม่
Mamma, här är något och pappa nu.
จ้า กินปลาแดกยายนี้ น้องเปิ้ลมาดังๆรอๆมีแฟนคลับส่งรูปมาให้เบิ่งยายๆเบิ่ง น้องเขากินปลาแดกเจ้าครับผมเห็นเขายุบมันยุบมองเขาสอบมวยสั่นวะ <laughs> ผักขา สารมีซื้อมาให้ กินทักทายเพราะท่านเต็มเหนียวนะพะยะค่ะไม่ท่านเต็มเหนียวยุยญาติเยอะ เป็นไง เขาอยากพวกเจ้ากินฮอดข่อยข่อยก็เลยกิน นี่แหละบางอัตคัดเนี่ย น้องเปิ้ลปทุมเออ เปิ้ลปทุม ปลาแดกไม่ใหญ่นี่ <laughs> แซ่บบ่ เปิ้ลเอ้ย ที่มันเกี่ยวๆจ้ะ อยู่บ้านเฮามีอยู่เมืองไทยค่ะช่วงมันมีน่ะแกะเอาเข้าซ่องฟิต เฮ็ดเป็นห่อน้อยๆไว้ออมป้อมแป้มๆเฮาสิกินซ้ำใดเฮาก็เฮ็ดซ้ำนั่นอยากกินยามใดออกมาเขียวอึกลึนคือเก่า
Av äggstick, mamma.
อืม ป้าชีสให้อิซาเบล
Till sallad, pappa. Mamma, då tajta, mamma.
ให้ทำเน้นอย่าให้เขาทำก็ให้กินนิดเดียวพอลูก
Pappa Tyson åt min.
เอาให้เขากินนิดเดียว
Va? Jag säger stopp till Tyson.
Mm.
Nej,
กินสลัดกับพ่อ
jag tror inte.
เดี๋ยวก็สิกินเดี๋ยวก็บ่กิน
Inte pappa.
อืมแล้วก็กินไก่ กินข้าวผัด ซื้อข้าวผัดให้ คลิปนี้สิโฆษณาปลาแดกเจ้าของ ผู้ใดที่เป็นครัวเรือน ครัวเรือน คือจังข่อย คือจังเป็นครัวเรือนนะคะ บ่อยากได้ของ บ่อยากได้มันเหม็นแฮง บ่อยากได้รสชาติเฟียนคัก บ่อยากได้รสชาติกินแบบปลาแดก ใส่ขนมจีนส้มตำ แกงอ่อม น้ำยาขนมเส้น คนที่บ่กินปลาแดกแต่กินปลาแดก พี่น้องเนี่ย อืม เป๊ะเวอร์ เสียใจนะคะ <laughs> ย่องปลาแดกเจ้าของ เอามันแซ่บกันย่องอะเนาะ แต่ขนมเส้นบ่แม่นของข่อย ข่อยก็ยังย่องมันแซ่บ ของผู้อื่นมันแซ่บข่อยก็ย่อง อืม ไม่มี ไม่มีแสบลิ้น ไม่มีหืน
Bye.
มันกินแล้วเค็มน้ำหนาว ตักขึ้นมามีแต่แป้ง อู้ อยู่สวีเดนบ่มีปลาแดกหรอกเด้อจ้า
Varför har du den för?
แม่นางอุยาลาไม่เอามา
Varför kan, varför kan du ha, varför kan du sitta på det där för?
ผู้ใดอยากกินก็สั่งทางไทย ของข่อยโลด
Varför kan du sätta på
ค่าส่งก็ เสียเอา
den där för pappa?
อ๋อ
Varför kan du sätta på?
För att vi har inga tallrikar nu.
Varför?
För att, för att bygga om köket.
เล่าสู่กันฟัง
En till mig. Och sen en till dig, pappa. Mm.
ใช้กัน
Jag kommer ta kycklingen så.
Ja. Nej! Ja.
Inte kladda i soffan.
Mm.
เนี่ย
Så tackar mamma.
แล้วจันเนี่ย บ่ทันอิ่มอยู่โอ้เอาข้าวให้หมาเหอะกัน
Igen för mig, pappa.
มาลูกมามากินข้าว
Är det äppeljuice, pappa?
ใกล้ให้หมาเหอะ
Är det äppeljuice?
Nästan.
ให้ป้าเป้าให้ลูก
Jo, det är äppeljuice.
พ่อกับลูก
Jo, det är äppeljuice.
อ่ะ
Jag busar bara.
ฮะเอาลูกอ่ะ
Du är bajskorv.
นี่ไม่ไทสันหงเลย
Han har fått mat.
โอ้นั่นไงไทสันอาหารโอ้ป้าป้าเธอเอาให้แล้วเอ็นเดียบอกเขาได้แล้วอาหารเลยเอาลูกอ่ะ
Är det här äppeljuice?
อ่ะ
Tyson?
ไก่ให้ หมากินโอ้
För mig. Vill du ha äppeljuice, Tyson?
ข่อยเลิกเรียนมาข่อยก็มา
Nej.
ทำความสะอาด
Ja, nej jag vet.
บ้านพี่น้อง
Men du får
มันมันขี้ฝุ่นหลายมันคัน
inte dricka den. Annars blir det dö.
คัน หน้าคันคออาบน้ำซุมื้อยามมื้อ แลง
Annars inte jag se.
ปกติอาบน้ำสองมื้อเที่ยหนึ่งมันเย็นมันหนาว <laughs>
Pappa säger nej.
อีหลีอันนี้แม่นอีหลีปกติสองมื้ออาบน้ำเที่ยหนึ่งอันนี้อาบซุมื้อมันคันโอ้ยคันแม่นครัวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยสิบ่ไปแม่นมันใส่ดอกตายจ้างข้างอยู่นี่มันกว้างกว้างเบิ่งมันแผนตอนนี้มันโล่งเลยแหมมันโล่งอลังช้างเลยเฟียดอกแล้วปะปะดมเอ่อแลมน่ะอีเชอร์เกต
Eller hur, pappa?
Mm, jag tror det.
อ๋อ
Han, han började sätta upp det, men han har ju det här kvar. Imorgon bygger han tak.
บิกันทอก
Bygga tak och väggarna imorgon.
อ๋อ
Sen ska han flytta det där.
ใหญ่หม้องนั้นออกแล้วก็หม้องนี้เฮ็ดใหม่ สิละพี่น้อง ลูกก็อยู่ฟังพุ่น โอ้ย
โอ้
นั่นเป็นคือจัง living room เฮาไปแล้วนะมองนี่กินข้าวดูทีวีทำอาหาร ข้างเทิงนี่แซ่บสิบ่ติดบ่พากันติดกัน น้องหนูนาใหญ่แล้วก็สิเฮ็ดห้องให้นางใหม่เพราะว่าสิมีเพื่อนมาห้องมาอะไรแล้วต้องเป็น private เขา บ่ให้นอนกับพ่อกับแม่แล้วให้นอนห้องเจ้าของ น้องอิซาเบลนอนห้องตัวเองนะทีเนี้ยไม่ให้นอนกับป้าป้ามาม่า เฮ็ดห้องใหม่รื้อห้องให้ใหม่หมด วันเกิดพี่ตะเอาตังค์ให้หนู แล้วพี่น้องบ้าน
มามานี่มามา
ๆหืม
นี่อ่ะ
อะไรคะ
งู นี่มามานี่นี่นี่แอปเปิลยูสมันก็เลยไม่ไม่ได้มามาอืม
แอปเปิลยุทธ ไม่เอาหรอ เอาไว้ตรงนี้เหรอคะ
อืม
เอาไว้ตรงนี้
อืม
เอาไว้นี่
อืม
เอาอ่ะอ่ะอ่ะ
อื ม อืม
ไม่รู้อะไรเออเอออ่ะบอกจะวางตรงนั้นก็บอกบอกจะวางตรงนี้ก็บอก เออ เด็กฟันเหรอ
ตรงนู้นนะมามา
<laughs> ปะ
ดู
อลังช่างเรา
เค
<laughs> บ่เท่า โอเคหนูจะเป็นอะไร เป็นลิงน้อยเหรอ แดนซ่าสวยๆไม่ใช่เต้นแบบไหนมาม่าสอนเต้นแบบไหน
แม่มันนุสอบแบบนี้เหรอ
มาม่าสอนให้ฟ้อนไม่ใช่ไม่สอน
นุสอบแบบนี้เหรอมาม่า ว้าวว้าวว้าว
ไหน สอนแบบไหน อืม
แบบนี้เหรอ
ค่ะ
โอเค
ไม่ใช่ให้สอนเต้นเหมือนลิงเป็นข้างเต้นสวยๆเต้นดีๆ
แบบ นี้
บายบายก่อนค่ะให้รายงานโตบายบายค่ะ คุณจะสี่ปีแล้ว ให้ดูบายบายค่ะ ให้ดูบายบายจุบจุบจับจับจุบจุบค่ะ <laughs>